สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ AutoFun Thailand นะครับและแน่นอนนะครับคุณอยู่ในการทดสอบนะครับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda ประเทศไทยนะครับนั่นก็คือ Honda WR-V นะครับรุ่น RS ซึ่งเป็นตัวท็อปคันที่อยู่ข้างหลังผมที่เป็นสีเทาเนี่ยนะครับราคาจำหน่ายเนี่ยนะครับอยู่ที่ 869,000 บาทนะครับหลายๆคนเห็นราคาปุ๊บรู้สึกเลยว่าโหทำไมมันราคาสูงจังนี่คือสิ่งที่หลายๆคนคอมเมนต์มานะครับก่อนเราจะบอกว่าแพงหรือไม่แพงเนี่ยเดี๋ยวขอไปลองขับขี่ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก่อนจะไปขับขี่เนี่ยผมต้องบอกที่มาที่ไปของรถคันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ Honda WR-V เนี่ยจริงๆถือเป็นรถยนต์ที่ขายดีมากเลยนะในประเทศต้นทางต้นประเทศที่ผลิตของเขาอย่างประเทศอินโดนีเซียนะครับในอินโดเนี่ย3เดือนเนี่ยนะครับเขาขายไป 5,000 คันนะครับซึ่งเอาจริงๆคือ 5,000 คันใน 3 เดือนเนี่ยเกือบจะเท่าเป้าหมายการจำหน่ายทั้งปีในเมืองไทยที่ตั้งเป้าไว้เดือนละ 500 คันหรือปีละ 6,000 คันเลยนะแล้วก็ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยนะครับมีส่วนแบ่งการตลาดในอินโดนีเซียเนี่ยนะครับถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเรียกว่าคู่แข่งค้อนควักเลยนะครับเพราะว่าเปิดมาเนี่ยมีสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจแต่พอมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ WR-V เนี่ยก็กลายเป็นรถที่มี body ขนาดเล็กที่สุดเลยในกลุ่มของ SUV crossover นะครับเอาจริงๆก็คือถ้าพูดก็คือมันคนละ segment กันหลายๆคนอาจจะชินกับรถกลุ่มที่เป็นรถใหญ่หน่อยอย่างพวกที่เป็น mini MPV นะเป็นพวก B SUV อะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวเนี้ยใน segment เขาจริงๆคือ A-SUV ก็คือ body จะเล็กลงไปอีกนะครับแต่ก็จะเป็นรถยนต์ 5 ที่นั่งนะครับไม่ได้มีเบาะที่นั่งแถว 3 เป็น 5 ที่นั่งจริงๆถูก set up มาอย่างนี้จริงๆนะครับก็จะเป็นส่วนผสมกันนะครับหลายๆคนบอกว่ามันจะดูเหมือนคล้ายๆเอา Honda City Hatchback หรือเอา Honda Jazz ยุคเก่าๆเนี่ยมายกสูงขึ้นมานะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีอรรถประโยชน์ในการใช้งานมากขึ้นซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันว่ามันดีจริงขนาดนั้นหรือเปล่ามีอะไรที่น่าสนใจเปล่ากับรถคันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นพาไปดูรอบคันกันก่อนนะครับรถคันนี้เนี่ยนะครับมีสีให้เลือกทั้งหมดใน 5 สีนะครับก็จะมีสีขายนะครับอย่างสีแดงหลังคาดำนะครับสีตัวที่เป็นสีเงินเงินฟ้าฟ้ามันดูกลมๆหน่อยๆเป็นสีมุกๆหน่อยๆเนี่ยในสีนะผมว่าสวยแต่เสียดายที่ไม่มีหลังคาดำนะนอกจากนี้ก็จะมีสีขาวสีเทานะครับอันเป็นสีพื้นฐานมาให้นะครับตัวรถเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชัน RS นะครับมันจะมี 2 รุ่นนะ RS กับ SV นะครับ RS เนี่ยที่ผมบอกไป 869,000 บาท SV เนี่ยนะครับ 799,000 บาท จะมีความแตกต่างกันอยู่เนี่ยในหลายๆจุดนะครับจุดแรกก็คือกระจังหน้านะครับถ้ามาดูกระจังหน้าในรุ่น RS เนี่ยคุณจะเห็นกระจังหน้าที่ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับซึ่งดูเหมือนคล้ายๆกับ HRV แล้วก็จะมีโลโก้ RS สีแดงขนาดใหญ่เนี่ยติดตั้งอยู่ที่กระจังหน้าตัวดีไซน์การออกแบบกระจังหน้านี่ก็จะแตกต่างกันถ้าเป็น SV เนี่ยก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมเหมือนกันแต่จะเป็นโครเมียมลายเส้นธรรมดาที่ไม่มีโลโก้ RS นะชุดไฟหน้าจะเป็นชุดเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกอะไรเนี่ยให้มาเหมือนกันด้านข้างของตัวรถเนี่ยถ้าคุณมามองคุณจะเห็นเลยว่าตัวรถเนี่ยจะมีมิติที่ด้านหน้าค่อนข้างสั้นนะครับแล้วก็มีความกระชับเนี่ยมีทัศนวิสัยของกระจกบานใหญ่เนี่ยที่ค่อนข้างจะชัดเจน ล้อลอยนะครับในรุ่น RS เนี่ยนะครับก็จะเป็นล้อลอยขนาด 17 นิ้วนะครับเป็นล้อลอย two-tone นะขนาด 17 นิ้วสีตัดระหว่างเงินกับดำแล้วก็มาพร้อมยาง 2155517 นะครับซึ่งเป็นยางที่ใช้กันอย่างหลากหลายมากเลยสำหรับรถกลุ่มนี้นะในขณะที่ถ้าเป็นรุ่น SV เนี่ยก็จะมาพร้อมล้อลอยสีเงินขนาด 16 นิ้วนะครับก็จะแตกต่างกันไป ตัวกระจกมองข้างเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันพับเปิดปิดได้คุณเปิดประตูรถแบบอัตโนมัตินะครับตัวรถเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมฟังก์ชัน walk away lock นะครับซึ่งถ้าผมเอากุญแจรีโมทใส่ไว้แล้วผมลืมล็อกประตูนะผมเดินออกมาเนี่ยตัวรถเนี่ยก็จะทำการล็อกให้โดยอัตโนมัติ นะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะล็อกแล้วก็ปิดกระจกไปนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากเลยนะครับ การออกแบบทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะมีความเป็น SUV ค่อนข้างสูงเลยนะครับก็คือจะมีแหลกหลังคาสีดำติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกาดด้านล่างซึ่งเป็นกาดสีด้านเนี่ยนะครับซึ่งปกติเขาจะออกแบบมาในกลุ่ม SUV เพื่อให้กันในเรื่องของฝุ่นหรือโคลนที่มันแบบกระเด็นขึ้นมาติดรถนะครับจุดขายจุดหนึ่งของรถคันนี้ก็คือ ground clearance ของรถเนี่ยนะครับซึ่งสูงถึง 220 มิลลิเมตรนะครับเรียกว่าเพียงพอต่อความต้องการในการใช้งานใช้ลุยใช้ขับไปบนถนนที่เป็นถนนไม่เรียบนะครับได้อย่างสบายเลยนะอันนี้เนี่ยของเขาดีจริงชุดมือจับประตูทำให้นึกถึง HRV มากๆเลยนะครับก็คือมือจับประตูที่ซ่อนอยู่ตรงด้านเสาเนี่ยนะครับเรียกว่าคล้ายคลึงถอดแบบมันออกมาตัวรถเนี่ยถ้าคุณดูดีๆคุณจะเห็นว่ามันมีการดีไซน์ให้มีความเพียวลมมีความลู่ลมในการออกแบบให้มีความลาดเอียงจากเสา A มาเสา D เนี่ยเล็กน้อยแล้วก็จะมารับกับในส่วนของชุดสปอยเลอร์หลังนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ติดตั้งมาให้นะครับ ด้านหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกรถคันนี้ผมเคยพูดไปแล้วตอนเปิดตัวว่ามันมีการผสมผสานกันระหว่างทั้ง BRV HRV นะครับรวมถึง HRV ตัวเก่าด้วยนะครับก็เลยได้ดีไซน์การออกแบบมาที่หลายๆคนเนี่ยจะคุ้นเคยแล้วก็พอมองไปปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเนี่ยคือลักษณะการออกแบบของรถยนต์ Honda นะครับไฟท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีความโดดเด่นด้วยการเป็นไฟเส้นคู่นะตรงเนี้ยไม่ได้เปิดแต่ตรงเนี้ยมันคือไฟที่ไล่เป็นเส้นคู่ไปเป็นแนวกว้างมันทำให้ตัวรถในภาพรวมเนี่ยมีความกว้างขวางโอ่อ่ามากขึ้นมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับก็จะมาพร้อมโลโก้ RS นะครับแน่นอนครับเครื่องยนต์ยังเป็น 1.5 i-VTEC นะครับซึ่งหลายๆคนคุ้นเคยกันดีกับรถตัวนี้นะยังไม่ได้เป็น 1.0 Turbo หรือว่าเป็นไฮบริดแต่อย่างใดนะครับเจ้ารถตัวนี้ด้านท้ายเนี่ยก็ยังเปิดได้ด้วยสวิตช์ไฟฟ้านะครับเหมือนเดิมนะยังไม่มีในส่วนของระบบประตูบานไฟฟ้าอะไรมาช่วยนะครับเปิดเข้ามาคุณจะเห็นบรรยากาศการออกแบบของ SUV ของ Honda แบบชัดเจนมากก็คือเจ้าหลุมลึกๆเนี่ยที่มีตัวกาดของ กรอบประตูที่ค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับทำให้คุณอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงในการที่แบบยกของข้ามเข้ามาเพราะว่าถ้าคุณยกแล้วไม่พ้นเนี่ยสิ่งที่รอคุณอยู่ก็คือเจ้าตัวถังชิ้นเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งถ้าเกิดมันเป็นรอยหรือมันก็ต้องทำนะแต่ว่าถ้าคุณยกข้ามมาได้มันก็จะมีในส่วนของกาดที่กันกระแทกอยู่นิดนึงนะครับห้องเก็บสัมภาระเนี่ยมีขนาดใหญ่โตโอฬารมากเลยแล้วก็เบาะที่นั่งตอนหลังเนี่ยสามารถพับได้นะครับพับได้จากข้างหลังเลยเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระไปนะครับซึ่ง Honda คุยว่าพื้นที่เก็บสัมภาระอย่างเดียวของเขาเนี่ยนะครับ 1,300 กว่าลิตรนะครับเรียกว่าใหญ่โตเอาเรื่องแล้วก็มีความสามารถในการใส่วัสดุที่เป็นชิ้นสูงอย่างพวกจักรยานพับหรืออะไรเนี่ยนะครับหรือว่า ชิ้นส่วนที่มีความยาวอย่างถุงก๊อฟเนี่ยเข้าไปได้อย่างสบายเลย เรียกว่าใช้งานได้อย่างง่ายดายเลย ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของช่องเก็บยางอะไหล่นะครับ ซึ่งก็ให้มาเหมือนเดิมนะ ตัวยางอะไหล่เนี่ยก็จะเป็นยางตัวเดียวกันคือเป็นยาง Eco Safe เหมือนกันนะ เรียกว่าให้มาอย่างเต็มที่เลยร่มเนี่ยไม่ได้แถมมากับรถนะครับ เป็นของที่เตรียมมาไว้ใช้สำหรับงานทดสอบนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกยังไม่มีระบบไฟฟ้าอะไรมาช่วย ก็ยังเป็นระบบอัตโนมือกันอยู่นะครับอ่ะโดยดีไซน์ภายนอกของตัวรถกันนะครับ ผมมองว่าจริงๆแล้ว WR-V เนี่ยเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวนะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่อยากได้รถเล็ก แต่ก็อยากได้รถที่มีอรรถประโยชน์ในการใช้งาน ไม่อยากได้รถ7ที่นั่ง แล้วก็ไม่อยากได้รถที่เป็นเครื่องยนต์อื่นๆ อยากได้แค่เนี้ยนะครับใช้งานในชีวิตประจำวัน มีความคล่องแคล่วมีความคล่องตัวสูง ขับขับไปเจอทางเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็ไม่ต้องกลับรถ ก็สามารถลุยไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยในการทดสอบวันนี้เดี๋ยว Honda พาไปลุยกันแบบจริงจังเลย และเส้นที่ Honda ตัดสินใจเลือกใช้นะครับ ก็คือถนนที่ดีที่สุดของประเทศไทยอย่างถนนบางนาตราดนะครับ มีให้ลองครบเลย ทางแคบทางหลุมทางบ่อ พื้นไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าช่วงล่างของ WR-V เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนหน้านั้น ผมพาไปดูภายในของรถกันครับว่าภายในของรถคันนี้น่าใช้งานขนาดไหน ดีงามจริงหรือไม่ตามมาครับ อ่ะเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารนะครับ จะเห็นว่าบานประตูเนี่ยเปิดแบบไม่ได้เปิดแบบกว้างแบบเป็นมุมฉากนะ ก็เปิดประมาณ 80 องศานี่แหละ ก็เป็นลักษณะของบานประตูที่เปิดของไซส์รถปกติอยู่แล้วนะครับตำแหน่งของรถที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามันมีความลาดเอียงลงมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณจะก้าวเข้าออกประตูเบาะหลังนะครับ คุณก็จะต้องย่อนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่พอย่อเข้ามาปุ๊บแล้วเข้ามาในตัวรถเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือ headroom เหลือเยอะอยู่นะ ผมว่าสูงสักประมาณแบบ175 180อ่ะยังนั่งสบายๆหัวไม่ชนอยู่นะครับ แล้วก็legroom เนี่ยตำแหน่งเนี่ยคือตำแหน่งที่ผมนั่งขับมานะครับ ผมเป็นคนที่นั่งค่อนข้างห่างพวงมาลัยเลยแหละนะครับ โดยการขับขี่ทุกครั้งถ้าใครจำกันได้เนี่ย ก็จะเห็นว่า legroom เนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะ ส่วนหนึ่งที่legroom เหลือเยอะเพราะอะไรครับ เพราะ Honda ทำการสไลด์เบาะตรงเนี้ยนะครับเบาะคนขับเนี่ยเป็นหลุมไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้วยมันทำให้เราไม่ต้องใช้พื้นที่ตรงนี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเหลือ legroom ค่อนข้างเยอะนะครับ ในขณะที่ข้างเบาะผู้โดยสารฝั่งหน้าตอนหน้าเนี่ยนะครับ จะมีถุงเก็บสัมภาระมาให้ แล้วก็มีการสไลด์เบาะเข้าไปข้างหน้าเหมือนกัน เรียกว่าให้อรรถประโยชน์ในการนั่งเนี่ยมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัวเบาะของ Honda WR-V ตอนหลังเนี่ย ถ้าถามผม ผมรู้สึกว่ามันมีความบางไปนิดนึง คือยังไม่ได้ลองนั่งทางไกลอะนะ ยังตอบไม่ได้ว่าแบบมันจะเมื่อยขนาดไหน แล้วก็ลักษณะของการออกแบบเบาะเนี่ย ก็จะเป็นแบบแบๆคือช่วงเบาะนั่งเนี่ยก็แบออก ช่วงที่รองรับหลังก็แบออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้รองรับตำแหน่งสรีระของการนั่งของเราเนี่ยแบบเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องของดีไซน์ต่างๆ นานาเรื่องของการประหยัดพื้นที่ของเบาะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความกว้างนะครับ จุดที่ผมชอบจุดแรกเลยก็คือมีในส่วนของ headroom มาให้ทุกตำแหน่งนะครับ ก็คนที่นั่งโดยสารถ้านั่ง 5 คนจริงๆเนี่ยคนที่นั่งตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าไม่ลำบากนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่า ตรงกลางพื้นเนี่ยที่เป็นเพลาเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่สูงขึ้นมาไม่เยอะนะครับมันก็เลยทำให้มันไม่เกะกะเวลาเรานั่งถ้าผมต้องนั่งเป็นผู้โดยสารตอนกลางจริงๆเนี่ยผมคิดว่าผมนั่งได้นะทางไกลเนี่ยเพราะว่ามันก็มีหมอนมาให้แล้วผมก็ขาผมก็วางได้ที่ผมไม่ต้องเบียดซ้ายเบียดขวาเยอะแยะนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าดีด้านหลังเนี่ยยังเป็น power outlet แบบ 12 โวลต์นะยังไม่มีในส่วนของ USB มาให้นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าตามสมัยนิยมเนี่ยมันควรจะมี USB-C มาให้หรือ USB-A ด้วยซ้ำนะแต่อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าแบบไม่มีมาให้นะครับแล้วก็ ไม่มีที่วางแก้วนะครับมีที่เท้าแขนมาให้แต่ไม่มีที่วางแก้วเพราะฉะนั้นที่วางแก้วของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็จะอยู่ที่ ข้างประตูซ้ายขวาแค่นั้นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องไปดูแหละว่าเหมาะกับการใช้งานของคุณหรือเปล่าถ้าสมมติคุณมี5คนแล้วคุณจะต้องมีแก้วน้ำอีกใบหนึ่งก็ไม่มีที่วางนะก็ถือกันไปตลอดทางกันแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่มีไฟสำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะครับแต่ว่ามีไฟสำหรับห้องโดยสารตอนกลางมาให้ซึ่งก็สว่างดีอยู่สามารถใช้งานได้จริงมีมือจับมีที่แขวนเสื้อมาให้นะครับอันนี้เนี่ยถือว่าครบครันนะตัวกระจกเนี่ยนะครับสามารถเปิดได้จนเกือบสุดนะครับก็กว้างพอถ้าจะมุดออกไปในกรณีที่มีแบบมีอุบัติเหตุอะไรจริงๆเนี่ยผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็สามารถมุดออกตรงกระจกบานนี้ได้นะอันนี้ไม่ติดถือว่าดีถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าเทียบกับหลายๆคันซึ่งแบบกระจกจะขึ้นมาสูงแบบประมาณนี้นะครับมันปีนออกไม่ได้อันนี้ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับอ่ะด้านหลังเสร็จละไปดูด้านหน้าต่อครับ อ่ะมาที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับเสียงลมแรงมากนะครับโอเคอ่ะปรับลมเบาแล้วนะครับอ่ะจุดพูดถึงลมก็เลยพูดถึงแอร์ช่องแอร์ด้านหน้าจะมีขนาดใหญ่มากนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยช่องแอร์ตรงกลางเนี่ยมันจะต้องถูกใช้ส่งเป็นช่องสำหรับส่งแอร์ไปที่ผู้โดยสารตอนหลังด้วยเนื่องจากผู้โดยสารตอนหลังไม่มีช่องแอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างมีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยมีความแรงค่อนข้างแรงแล้วก็มีความเย็นค่อนข้างสูงด้วยนะครับเรียกว่าถ้าคุณอยู่ในรถคันนี้โอกาสที่จะบ่นว่าร้อนอ่ะน้อยมากและแอร์เย็นเร็วมากคือขึ้นรถมาปุ๊บกดสตาร์ทเครื่องปุ๊บก็คือแอร์เย็นเลยและที่สำคัญเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของรีโมทสตาร์ทนะครับซึ่งคุณสามารถสตาร์ทรถคันนี้เนี่ยจากข้างนอกได้เวลาคุณจะขึ้นรถเนี่ยคุณสตาร์ทรถรอไว้ก่อนได้แอร์มันก็จะเย็นฉ่ำรองรับตอนที่คุณเดินทางมาพอดีตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบปุ่มกดนะครับซึ่งมี ปรับอุณหภูมิได้แค่ตำแหน่งเดียวก็คือทั้งคันรถเนี่ยจะใช้อุณหภูมิตัวเดียวกันหมดเลยแต่ก็มีโหมดในการนั่งในการใช้งานเนี่ยนะครับอยู่นะครับอันนี้ถือว่าดีไม่ติดปัญหาอะไรเลยสำหรับเรื่องการใช้แอร์นะครับด้านบนของช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นส่วนของหน้าจอสัมผัสนะครับซึ่งรองรับการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังเป็นระบบที่ยังต้องเสียบสายอยู่นะครับอันนี้แล้วก็มีความว่องไวความรวดเร็วในการใช้งานเนี่ยที่ค่อนข้างดีสัมผัสและความลื่นไหลของการใช้งานเนี่ยถือว่าไม่ติดเลยนะครับเรียกว่าเปิดก็คือมาเปิดก็คือมาแต่ว่าฟังก์ชันของการเลือกใช้งานมันจะเป็น Android Auto ตัวใหม่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องจำว่ามันเปลี่ยนมาใช้ไอคอนในรูปแบบต่างๆที่ถูกซ่อนไว้ทางด้านล่างเนี่ยแทนนะครับเสียงเพลงที่ให้มาในรถคันนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ดีเลิศแต่ก็ไม่แย่นะครับมีอู้ๆนิดนึงตามสไตล์ของเครื่องเสียงในรถ Honda แหละนะแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่ได้หูเทพขนาดจะต้องการความคมกริบหรือฟังเพลง คลาสสิกอะไรขนาดนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่ๆไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับการออกแบบดีไซน์เนี่ยชิ้นงานหลักๆก็ยังจะเป็นชิ้นของพลาสติกสีเทาที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่เนอะแต่ว่าก็จะมีความหรูหราที่มันเพิ่มขึ้นความต้องการของรถที่มันเป็นพรีเมียมเพิ่มขึ้นจากผิวสัมผัสที่จับได้อย่างตัวที่เป็นสีดำมันนะครับหรือจะเป็นชิ้นส่วนของหนังนุ่มๆที่เดินด้ายแดงนะครับส่วนตัวซึ่งไอ้หนังนุ่มๆเดินด้ายแดงเนี่ยมันถูกถ่ายทอดมาที่เบาะด้วยเบาะเนี่ยจะเป็นรูปผสมของหนังสังเคราะห์นะครับตัวผ้าแล้วก็เดินด้ายแดงทั้งหมดเดินด้ายจริงๆนะไม่ได้เป็นปั๊มนะอันเนี้ยเรียกว่าให้มาอย่างเต็มที่เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยการเชื่อมต่อในรถก็จะใช้ USB 2 ตำแหน่งนะครับจะเป็น USB-C 2 ตำแหน่งแล้วก็มีส่วนของช่องชาร์จไฟที่เป็น 12 โวลต์เนี่ยให้มาเหมือนเดิมมีที่วางแก้วให้มาเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆก็ถือว่าครบครันในรูปแบบของ Honda สิ่งที่หลายคนอาจจะติดนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้ก็คือเจ้าเบรกมือนะซึ่งไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีระบบออโต้โฮมาให้นะครับเมื่อกี้คุยกันมาในรถยังบอกเลยว่าเอ้ยเราตัดจริงๆถ้าเกิดราคามันแพงมากตัด Honda Sensing บางตัวแล้วมาเพิ่มตัวเบรกมืออัตโนมัติกับออโต้โฮเนี่ยน่าจะทำให้รถเนี่ยมีความน่าใช้งานมากขึ้นไปอีกนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนนะแต่ในขณะเดียวกัน Honda กลับให้สิ่งที่ผมถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับผมในเรื่องของการให้สำหรับรถในกลุ่ม segment นี้นะครับก็คือให้ Paddle Shift มานะครับ ซึ่งมันดีมากเลยสำหรับการขับขี่ในเมืองจริงๆเพราะว่าบางทีเวลาเราขับเราต้องการอัตราการเร่งแซงเนี่ยใช้ Paddle Shift เนี่ยมันไวกว่าการไปเลื่อนเกียร์ตรงนี้เยอะเลยนะครับเรียกว่าดีอันนี้เป็นจุดที่ต้องชื่นชมนะครับฟังก์ชันการควบคุมบนพวงมาลัย multifunction เนี่ยเยอะแยะยุบยับไปหมดเพราะว่านอกจากจะต้องควบคุมเรื่องของวิทยุเครื่องเสียงแล้วเนี่ยนะครับตัวฟังก์ชันที่ใช้ควบคุม Honda Sensing หลายๆตัวเนี่ยก็จะถูกติดตั้งอยู่บนพวงมาลัยเช่นกันอันนี้เนี่ยถือว่าใช้งานได้จริงนะครับตัวหน้าจอด้านหน้าของผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นหน้าจอที่เป็นหน้าจออนาล็อก2ฝั่งนะครับก็คือบอกรอบกับบอกความเร็วนะครับแล้วก็จะมีหน้าจอดิจิตอลตรงกลางเล็กๆเนี่ยนะครับซึ่งใช้ในเรื่องของการควบคุมฟังก์ชันต่างๆภายในรถแล้วก็การแสดงผลข้อมูลด้านการขับขี่ต่างๆนานาในรูปแบบของดิจิตอลอันเนี้ยครบครันนะครับฟังก์ชันอื่นๆที่ผมเห็นนะก็จะมี กระจกแต่งหน้านะครับพร้อมไฟเนี่ยทั้งสองฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟอ่านหนังสือขนาดใหญ่ตรงกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้แบบ2ทิศทางได้แค่ขึ้นลงนะเดี๋ยวผมต้องออกแรงดึงว่าไม่ได้ก็คือปรับได้แค่ขึ้นลงนะครับแต่ว่ามันบวกกับเนื่องจากตัวรถมันมีความขนาดพอสมควรเนี่ยมันทำให้เราสามารถปรับเบาะเนี่ยหนีออกมาได้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเอาหน้านั่งเอาหน้าเราไปจ่อพวงมาลัยสักเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องของความถนัดในการใช้งานก็แล้วกันนะครับแล้วคุณก็จะเห็นว่ารถคันนี้เนี่ยมีถุงลมนิรภัยเนี่ยทั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็ตัวม่านถุงลมเนี่ยติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าครบครันในระดับหนึ่งเลยละกันนะครับสำหรับห้องโดยสารภายในนะถ้าถามผมว่าชอบไหมนะครับสำหรับห้องโดยสารภายในผม เอาโดยส่วนตัวผมยังรู้สึกว่ามันมีความเป็นชิ้นส่วนพลาสติกมากไปนิดนึงนะครับไอ้ส่วนของตัวที่เป็นหนังนุ่มๆเนี่ยนะครับเดินด้ายแดงเนี่ยถ้าเอามาไว้ข้างบนตรงส่วนด้านหน้าตรงเนี้ยนะครับให้เราสามารถแบบจับแล้วมันมีสัมผัสนุ่มๆมากขึ้นเนี่ยผมว่าเอ้ยมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยดู perfect เลยนะครับแต่ว่าเรื่องของการเล่นสีการใช้สีสันต่างๆนานาในรถรวมถึงจุดที่ผมชอบมากซึ่งถ้าหลายๆคนเดาถูกก็คือไอตัวหลังคาด้านบนเนี่ยนะครับที่มันเป็นสีออกเทาๆดำๆเนี่ยจุดที่ผมชอบมากเลยมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะครับและนี่ก็คือภายในของ WR-V ครับเครื่องยนต์นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนสนใจและให้ความสำคัญมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับว่าเจ้าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงมันดีงามขนาดไหนตามมาครับ ปึ๊บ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  เปิดฝากระโปรงมานะครับคุณก็จะพบกับเครื่องยนต์นะครับ iVTEC 1.5 ลิตรนะครับอันลือชื่อนะครับซึ่งตัวเนี้ยใช้มานานแล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนามาหลายรุ่นแล้วนะครับจนกระทั่งในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็ให้กำลังสูงสุดเนี่ย121 แรงม้านะครับพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ยนะครับ112 นิวตันเมตรนะครับส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะ ซึ่ง Honda เนี่ยนะครับเคลมว่าให้อัตราการประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าเราจะไม่ดูตัวเลขที่ Honda เคลมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันดูจริงๆนะว่ามันเป็นยังไงมันดีงามยังไงนะครับพอมาประกอบกับองค์ประกอบอื่นๆของตัวรถช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut นะครับช่วงล่างด้านหลังแบบ Torsion Beam นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะส่งผลต่อการขับขี่และการใช้งานเจ้า Honda WR-V คันนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองขับกันดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันให้ฟังว่ามันดีงามขนาดไหนมันน่าใช้ขนาดไหนและคุณควรจะซื้อมันหรือไม่และถ้าคุณต้องซื้อมันจริงๆเนี่ยคุณจะซื้อรุ่น RS หรือ SV ไปใช้งานกันแน่ตามมาเลยครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดลองขับของเราในวันนี้นะครับซึ่งทาง Honda เนี่ยนะครับได้จัดเส้นทางทดสอบนะของ Honda WR-V เนี่ยจากกรุงเทพไปถึงชลบุรีนะครับแต่ว่าไม่ได้วิ่งไปตรงๆไม่ได้ขึ้นทางด่วนก็คือให้วิ่งบนเส้นบางนาตราดเนี่ยนะครับยาวๆไปเลยแล้วก็ไปตัดเข้าบายพาสนะไปอ้อมเข้าถนนข้าวหลามไปออกบางแสนนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ถึงการใช้งานรถคันนี้อย่างหลายรูปแบบเลยนะครับซึ่งสิ่งที่ Honda นะครับมั่นใจมากๆนะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับก็จะมีอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือเจ้าเครื่องยนต์นะครับ 1.5 ลิตร NA 121 แรงม้า 112 นิวตันเมตรตัวนี้นะครับ Honda เองเนี่ยมั่นใจว่าเพียงพอแน่นอนสำหรับการใช้งานในรถยนต์ body นี้นะครับที่มีน้ำหนักประมาณ 1 ตันนิดๆเนี่ยนะครับจากการทดลองขับขี่ของเราเนี่ยเราก็พบว่าจริงๆการตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ยดีนะโดยเฉพาะเมื่อใช้งานในเมืองนะครับหรือเป็นการใช้งานที่ไม่ได้เน้นความดุดันในการขับขี่มากเรียกว่าการขับขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยทำได้เต็มร้อยแน่นอน แม้จะมีในจังหวะของการออกตัวหรือการเร่งแซงที่อาจจะอืดไปสักนิดนึงก็คือจังหวะ kick down เวลาเรากดคันเร่งไปเนี่ยตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะมีการคลิกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถึงจะปล่อยพลังออกมาเต็มที่ตามที่เราต้องการนะแก้ไขได้นะครับด้วยการใช้ paddle shift ให้คล่องนะช่วยเหลือในด้านการขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลย เรื่องที่2นะครับ Honda มั่นใจช่วงล่างของเขามาก ถึงขั้นพูดว่าในการทดสอบวันนี้เนี่ยตั้งใจที่จะพาไปถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเป็น มีพื้นถนนเป็นรอยต่อเนื่องไปเพื่อทดสอบว่าถ้าคุณใช้งานมันจริงๆเนี่ยมันจะใช้งานได้ดียังไง ข้อดีของการที่รถมี ground clearance สูงถึง 220มิลลิเมตรนะครับรวมถึงช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังแบบ Torsion Beam เนี่ยมันทำให้ตัวรถมีอิสระของช่วงล่างที่ค่อนข้างดีเลย เพียงแต่การตอบสนองของช่วงล่างด้านหลังเนี่ยนะครับยังจะมีอาการตึงตังมากกว่านิดหน่อยนะครับเรียกว่ามันเป็นลักษณะของการช่วงล่างแบบ Torsion Beam ของเขานั่นแหละนะครับในขณะที่การรองรับน้ำหนักเองตัวยางที่ให้มาที่เป็นยางประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ยังจะให้เสียงของพื้นถนนในบางช่วงโดยเฉพาะพื้นถนนที่เป็นถนนลาดยางเนี่ยค่อนข้างดังอยู่นะครับแต่บนพื้นถนนที่เป็นพื้นปูนเนี่ยก็มี performance ของเรื่องของการเก็บเสียงและการตอบสนองต่อการขับขี่ที่ค่อนข้างดีมีความคมนะครับลักษณะการควบคุมรถเนี่ยพวงมาลัยค่อนข้างคม แล้วก็ตัวยางมีการตอบสนองต่อการควบคุมของพวงมาลัยเนี่ยที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอีกจุดหนึ่งที่ Honda มั่นใจมากนะครับก็คือเทคโนโลยีที่ให้มาเต็มรถเลยนะครับ Honda เนี่ยติดตั้ง Honda Sensing นะครับให้กับรถยนต์ Honda WR-V เนี่ยทุกรุ่นย่อย ซึ่งก็มี 2 รุ่นย่อยนั่นแหละนะครับแต่หมายถึงว่ารุ่นล่างเนี่ยที่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 800,000 บาทเนี่ยคุณจะได้ Honda Sensing ที่มีระบบช่วยเหลือการปลอดภัยเนี่ยแบบเต็มระบบเลย 6 ระบบนะครับแบบเต็มพิกัดไปเลย เรียกว่าใช้งานกันได้อย่างปลอดภัยเต็มที่ไฮไลท์เนี่ยนะครับก็คือระบบเตือนกันชนด้านหน้านะที่สามารถตรวจจับได้ทั้งคนจักรยานจักรยานยนต์และวัตถุขนาดใหญ่ทางด้านหน้าของตัวรถนะครับพร้อมระบบช่วยเบรกที่มีมาให้ มีในเรื่องของระบบช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกเลนมาให้และระบบอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งขอบอกนะว่าในรถยนต์กลุ่มที่เป็นไซส์นี้นะครับหรือเป็นกลุ่ม segment นี้นะครับบางคันเนี่ยก็ยังไม่สามารถให้อุปกรณ์ได้ขนาดนี้เลยนะครับแต่สิ่งที่หลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วมันนั่งสบายไหมอย่างที่เมื่อกี้เราพาไปชมภายในแล้วเราบอกว่าตัวเบาะมันมีความบางค่อนข้างเยอะนะครับขอบอกนะว่าอย่างที่ผมบอกเลยครับเบาะที่ลักษณะแปรๆนิดนึงแบๆนิดนึงเนี่ยนะครับพอคุณนั่งไปทางไกลแล้วมันมีการเข้าโค้งที่รุนแรงเนี่ยตัวของคุณยังไหลไปตามเบาะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าหรือเบาะหลังก็ดี อันนี้เนี่ยก็อาจจะมองได้ว่ามันแบบมีลักษณะของการไหลตูดจะเบาะค่อนข้างเยอะนะครับคาด belt ไว้ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าถ้าถามว่ามันไม่ได้รองรับของสรีระในการนั่งแบบเต็มตัวเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันนะครับจริงๆผมก็ต้องบอกยืนยันคำเดิมว่ารถในกลุ่มนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับแต่พอมาอยู่ในบ้านเราเนี่ยเราก็ต้องทดลอง cover เพราะว่าคนเราซื้อในประเทศไทยเนี่ยซื้อรถ1คันเนี่ยใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ก็ต้องเป็น คุณลักษณะที่โดดเด่นของรถที่ตอบสนองมาได้นะครับคำถามโดยสรุปภาพรวมรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับถ้าถามผมนะครับผมว่าจุดที่น่าสนใจสำหรับรถคันนี้ก็คือความสามารถในการตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับลูกค้ากลุ่มที่มีความต้องการแบบนี้นะครับอยากได้เครื่องยนต์เบนซินธรรมดายังไม่อยากได้เทอร์โบไม่อยากได้ไฮบริดไม่อยากจะไปกังวลเรื่องการซ่อมแซมหรือซ่อมบำรุงในอนาคตแบตเตอรี่จะแพงไหมเทอร์โบจะพังง่ายหรือเปล่าเอาเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรมาตรฐานที่ใช้งานกันได้ทั่วๆไปนี่แหละมาลองใช้กันเลยนะครับอยากได้รถที่ใช้งานในเมืองได้ดีแต่ออกต่างจังหวัดก็ได้มีช่วงล่างที่สามารถรองรับการใช้งานบนถนนได้หลากหลายรูปแบบจะเอาไปลุยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับช่วงล่างที่สูง200กว่ามิลเนี่ยนะครับทำได้อย่างสวยงามแล้วก็แน่นอนและมันยังส่งผลดีต่อการรองรับแรงสะเทือนจากตัวรถทางด้านท้องเนี่ยที่ค่อนข้างดีเลยการเก็บเสียงของรถนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะไม่ต้องตะโกนคุยกันเวลาอยู่ในรถเสียงลมปะทะด้านหน้าเนี่ยน้อยมากดีไซน์ของตัวรถที่ออกแบบมาลาดเอียงเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเสียงเครื่องยนต์เนี่ยถ้าคุณไม่เค้นมันจริงๆไม่กระชากมันจริงๆต่อเนื่องยาวๆเนี่ยนะครับถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับสำหรับการเก็บเสียงของรถคันนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยเทคโนโลยีที่มีมาให้เนี่ยใช้งานได้จริงแล้วก็มีให้อย่างล้นคันเลยอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับปัญหาที่หลายๆคนถามถึงและหลายๆคนคิดเหมือนกันว่ามันน่าจะเป็นปัญหาก็คือราคาจำหน่ายของรถนะครับอย่างที่ผมบอกนะพอไปซื้อรุ่นเริ่มต้นออปชั่นต่างๆในรถอย่างพวกเบาะเบิกก็จะไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ล้อแบบนี้ไม่ได้ออปชั่นแบบนี้พอมาซื้อตัวแพงเนี่ยก็จ่ายกันแบบ 860,000 870,000 นะครับมันทำให้หลายๆคนลังเลเพราะว่าจริงๆแล้วในกลุ่ม segment เนี่ยนะครับที่ราคา 800,000 กว่าบาทเนี่ยคุณอาจจะซื้อ eco car ที่ราคาถูกกว่านี้ก็ได้นะครับหรือคุณจะไปซื้อในกลุ่มที่เป็นราคาประมาณเนี้ยมันก็จะมีทั้ง mini MPV 7 ที่นั่งเนอะมีในส่วนของรถที่เป็น ครอสโอเวอร์ นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็มีที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินก็มีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นออปชันที่สามารถลูกค้าเลือกได้นะเครื่องยนต์เบนซินที่ใหญ่กว่านี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันในบางรุ่นเนี่ยนะครับมันทำให้หลายคนสงสัยว่าแล้วจะต้องจ่ายซื้อขนาดนี้ไหมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะอย่างที่ผมบอก Honda เนี่ยพยายามเอารถคันนี้นะครับมาไว้ที่จุดตรงกลางที่สุดเพื่อตัดปัญหาความไม่สบายใจของลูกค้าในหลายๆด้านมีเครื่องยนต์แบบ ICE ซึ่งยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่มีเรี่ยวแรงที่เพียงพอให้ออปชั่นมาเหนือกว่าคนอื่นในคลาสนะครับมีด้านหลังที่นั่งได้สบายอย่างกว้างขวางแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพิ่มความสบายใจด้วยมาตรฐานของความเป็น Honda เองไม่ว่าจะเรื่องของศูนย์บริการก็ดีการดูแลเรื่องอะไหล่ก็ดีหรือแม้แต่การที่รถคันนี้เป็นรถที่ผลิตในประเทศเพื่อนบ้านเราเรื่องออปชั่นเรื่องอะไรก็คงมีให้มากพอสมควรนะก็โดยรวมๆความก็คือถ้าต้องการความสบายใจในการใช้รถยนต์แบบ Honda เนี่ยก็เป็น segment ที่โอเคเลยล่ะนะครับมีเรื่องนึงนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะสำหรับความรู้สึกของผมเองนะแล้วผมคิดว่า Honda เอาไปพิจารณาได้นะก็คือเป็นไปได้ไหมที่เราอยากจะได้ Honda WR-V นี่แหละอยากได้ feeling การขับขี่แบบนี้ช่วงล่างแบบนี้เครื่องยนต์แบบนี้แต่ไม่จำเป็นต้องมีออปชันเยอะขนาดนี้เช่นอาจจะตัด Honda Sensing ทิ้งไปเลยเพราะว่าต้องการเพื่อใช้งานในเมืองขับไปเช้าเย็นเป็นหลักใช้งานในเมืองเป็นหลักจะไม่ต้องการความปลอดภัยระดับนี้นะครับแล้วทำราคาจำหน่ายลงมา ให้ลงมาอยู่แถวแถว 700,000 บวกลบให้ได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าทำได้นะ ตลาดอีโคคาร์ซึ่งมีราคาอยู่ประมาณนั้นน่ะเดือดแน่นอน เพราะว่าคุณกำลังจะเจอคู่แข่งที่แบบฟาดฟันได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วนะครับ เพราะจริงๆอย่าลืมว่า Honda เองเนี่ยในรถหลายๆคันของเขาในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็จะมีรุ่นที่มีและไม่มี Honda Sensing อยู่แล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าตลาดอินโดนีเซียเนี่ยมีไหมตัวที่ไม่มี Honda Sensing แต่ผมจำได้ว่าตลาดเริ่มต้นที่อินโดนีเซียเนี่ยราคาถูกมากประมาณ 600,000 กว่าบาทเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นออปชันที่มันน่าสนใจเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ WR-V เนี่ยมียอดขายที่เพิ่มเติมได้ในอนาคตเหมือนกัน เพราะว่าอย่าลืมว่าอย่างที่ผมบอกครับ ลูกค้าทุกคนอาจจะไม่ได้ต้องการรถที่มันแบบสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้นนะอันนี้เนี่ยฝากไว้เป็นโจทย์แล้วกันนะครับ ถ้ามีผมคิดว่าน่าสนใจ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ช่วงล่างการตอบสนองความขี่และความสบายใจในการใช้รถยนต์แบบแบรนด์ Honda เนี่ยมีอยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือ Honda WR-V นะครับ การสัมผัสครั้งแรกอย่างเป็นทางการของ AutoFun Thailand และรถรุ่นนี้นะครับ ในรถเองเนี่ยก็อาจจะมีออปชั่นจุกจิกบางอย่างที่หลายๆคนอาจจะต้องถามถึงแหละ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับ เข็มขัดนิรภัยปรับไม่ได้นะครับ ปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเบรกมือยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดาไม่มีไฟฟ้านะ ที่เหลือก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถนะครับ ถามมานะเผื่อบางทีผมลืมนะครับ ก็จะมาตอบคำถามกันในอนาคตนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel และ Application AutoFun Thailand นะครับ รวมถึง TikTok ของเรานะ เดี๋ยวรอคันนี้เนี่ยปล่อยยืมทดสอบอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเราเอามาคุยกันแบบละเอียดละเอียดอีกรอบนึงนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าเกิด Honda ปล่อยรถคันนี้ผมเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาน้องๆกลุ่มที่เป็นกลุ่มลูกค้าของรถกลุ่มเนี้ที่เป็นเด็กกลุ่มผมลงไปเนี่ยมาลองดูกันว่าพวกเขาชอบหรือไม่ชอบรถคันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอยากรู้อะไรเพิ่มเติมทิ้งคำถามไว้เลยเดี๋ยวถึงเวลานั้นเนี่ยเราจะมานั่งไล่ตอบเป็นทีละประเด็นเลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ